สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภา วันมวยไทย
เจ้าเสือแล้วเจ้าเสืออ้วนนะ
ได้รับเกียรติแสดงเป็นพระเจ้าเสือ ชกกับชาวบ้าน ครูมวยได้แก่นายกลางหมัดตายนายใหญ่หมัดเหล็ก และนายเล็กหมัดหนัก มาดูครับว่าพระเจ้าเสือจะใช้แม่ไม้ไหนในการต่อสู้กับ ครูมวยครับนี่ครับ
นี่เจ้าเสือนะ
นี่ครับ เห็นกวาดลาน
จันโจ้นะจันโจ้นะโอ้ย
ครับ
อุ้ยเจ้าเสือนะเจ้าเสือนะ
บาทาลูกพัก นี่เป็นการแสดง เพื่อรำลึกถึง วันพระเจ้าเสือนะครับ ถ้าแม่ไม้ลูกไม้ นำมาใช้ในการต่อสู้ มาดูครับโดนมอนยันหลัก หนูไต่ลาว นี่ครับ หนุมานทยาน ต่อด้วยยันเอราวัณ
บัดนั้น ทูตมวยคาดปักพร้อมหน้า คู่แรกแหวกวงเข้ามาลุกขึ้นตั้งท่าตามคำนองปักหมัดมัดเท้าเข้าชกเตะต่อยตกต่ำสับของถอยทีหนีไม่รับรอง
จริงจังนะจริงจังแล้ว
ตกรางวัล
นี่อดีตแชมป์สี่สมัยนะคะอดีตแชมป์สี่สมัย
แลกกันเตะขวาครับ ถีบออกมามอนยันหลัก แลกกันถีบ เจ้าเสือไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาโดนเตะไปสองที ดึงหลบครับ จับไปโดนหักงวงไอยลาโดนมอนยันหลักคืนพระรามเหยียบลงกาครับ ยังไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมา โดนเตะเข้าไปครับโดนพระลักษณ์ข้ามพล อิเหนาแทงกิจ ลำสูนขว้างขวาน นาคาบิดหาง มอนยันหลัก พระรามเดินดง ต่อด้วย ฤาษีบทยา ถือเป็นอีกหนึ่งโชว์
เจ้าเสืออ้วนนะครับเนี่ย
ที่ จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ สูงสุดในชีวิตก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดในชีวิตที่ได้แสดงบทพระเจ้าเสือในครั้งนี้ กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงขอบคุณครับ